นี่ วิ่งใกล้ๆอย่างนี้สบายแน่นอน วิ่งจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นก็ เทจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นก็ประมาณกิโลหนึ่งเกือบหนึ่งกิโล ไปถึงตรงขอบนู่นกองดินนู่น กองดินด้านหลังนู่นที่ ข้อถึงสร้างมาแล้ว หรือไม่ก็อาจจะเททั้งบ่อ แรงจัด ชอบจังเลยล็อกกี้นะ สำหรับผมล็อกกี้แบบไม่มีวันตายจริงๆแต่ถ้ารุ่นใหม่ก็ตระกูลหกล้อที่ผมชอบก็เป็น อีซู เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ กับเครื่องสองหก แล้วก็ล็อกกี้ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ก็จะเป็น เอฟ อาร์ สองหกแล้วก็สองร้อยสิบ แต่ถ้ารุ่นเก่าก็จะเป็นตระกูลล็อกกี้แล้วก็ เอ่อ เดก้า นะครับ ส่วนถ้าตระกูลฮีโน่ผมชอบ โดมิเนเตอร์ สมอ สาม เอ็ม แล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบก็คือ ของ อันอะไรนะซูเปอร์เซีย ฮีโน่ซูเปอร์เซีย ก็เป็นรถในตำนานไม่มีวันตายเหมือนกัน แต่โดมิเนเตอร์นี่ผมชอบป้ายแดงมากนะตัวเนี้ย แหมข้างนอกก็วิ่งกันสนุกเลย สีชมพูล็อกกี้เหมือนกัน ไม่มีติดแน่นอนงานนี้ วิ่งสบายๆเสียค่าน้ำมัน แล้วก็ค่าสุดหล่อนิดหน่อยครับ ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรก็สบายงานนี้ โอ้โอ้โอ้ยเกือบดับ เสียงเครื่องสั่นมันจะดับ อากาศร้อนมากครับต้องนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้ยตบไปหนึ่งที จะโชว์โหดไหมเนาะไม่มีนะคันนี้ แต่ฝุ่นเยอะไปหน่อย รถไถก็ค่าดุลก็ห้าสิบบาทขึ้นนะครับ อันนี้เป็นงานเหมา อืม งานเหมาของโรงงานนะครับโรงงานเขาจ้างประจำอยู่แล้วของทีมงานแสงอุทัยเจริญทรัพย์นะครับ ของสทออสก็ แหมโดนจ้างบ่อยเหมือนกันครับโดนจ้างบ่อย เพราะว่าเป็นของโรงงานโดยเฉพาะโรงงานเขาจ้างโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เมื่อล่าสุดนี้เพิ่งวิ่งทรายในโรงงานไป ทำเที่ยวจัดในวันนี้ เห็นเขาบอกว่าจะสลับกันมานะรถ รถทั้งห้าสิบคันถ้าสมมติว่าวันนี้ ชุดนี้วิ่งพอแล้วก็จะเป็นชุดอื่นวิ่งมาวิ่งแทนนะครับ ก็เมื่อกี้ผมซื้อน้ำไปให้ ตัวคนขับแมคโครพี่ก้อง คนขับล็อกกี้โดมิเนเตอร์และคนขับรถไถครับ เดี๋ยว ให้พี่ล็อกกี้เขาไปก็ถ้าพี่ล็อกกี้เขาลงเร็วนี้อาจผมอาจจะไป นั่งก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ สอสยามเอ้ยส สายลมนะครับ นั่งจนพอแล้ว โอ้เกือบ เกือบ <laughs> จะโชว์โหดแล้วลูกเป๊ะ โอ้ย ลงแป๊บเดียวครับ